สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอแม่ต้ออีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ต้อจะมาคุยเรื่องที่คลิปที่ผ่านเมื่อวานผ่านมาที่ผ่านมานะคะ คลิปยังไม่จบเลยแม่ต้อคุยเรื่องการลงบำรุงค่ะ ก็เลยจะมาคุยต่อนะคะ ก็ ก่อนอื่นก็วันนี้มีแบ่งปันน้ำนมถั่ว5สีนะคะ จะเป็นเพื่อสุขภาพ ถั่ว5สีก็จะมีถั่วเหลืองถั่วดำถั่วแดงถั่วเขียว ถั่วลูกไก่ถั่ว ค่ะใช่ค่ะ5สี แล้วก็แม่ต๊อก็จะมาแช่ก่อนนอนนะคะ แล้วตื่นเช้ามาก็มาต้มแล้วก็ ปั่น แล้วดื่มเพื่อสุขภาพ แล้วก็แม่ต๊อ แบ่งปันนี้ด้วยนะคะ อันนี้จะน้ำผลไม้นะคะแม่ต๊อจะปั่น ทานทุกวัน วันนี้เพิ่งจะทานข้าวเที่ยงไปนะคะ วันนี้เกือบจะบ่าย 4 โมงเย็นแล้ว แม่ต๊อจะทาน ข้าววันละสองมื้อค่ะ ก็เลยเป็นข้าวเที่ยงเนี่ยก็คือจะเป็นบ่าย 3อย่างนี้นะคะ บ่าย 3บ่าย 2อย่างนี้นะคะ เพราะกลางคืนตอนเย็นเราไม่ทานข้าว เพราะว่า ทานมาเยอะแล้วนะคะ ทานมาทั้งชีวิตแล้วก็ขอรักตัวเองบ้างค่ะ ก็เลยไม่ทานข้าวเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวนี้ก็จะได้ปั่นดื่มนะคะ แล้วก็วันนี้ไม่ต้องทานอะไรบ้าง <laughs> วันนี้จะมีนมไม่ใช่ค่ะ อันนี้จะมี เขาเรียกมันพร้าวนะคะ ต้มมาเรียบร้อยแล้ว ทานแล้วอิ่มนานด้วยค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้กล้วยสีดำๆนี่คืออบมานะคะ กล้วยน้ำว้า อบกล้วยน้ำว้าด้วยค่ะ ทานแล้วเพื่อ เป็นผลดีต่อลำไส้ของเรานะคะ แล้วก็เป็นอาหารของโปรไบโอติกนะคะ แบคทีเรียตัวดีของเราก็จะได้รับอาหารพวกนี้เหล่านี้แหละค่ะ ที่จะทำให้ร่างกาย สุขภาพดีนะคะ ก็แม่ต๊อ ก็เลยจะมาวันนี้จะมา แบ่งปันเรื่องการลงบำรุงที่คลิปที่ผ่านมาแล้วไม่จบนะคะ ก็เลยจะมาเล่าต่อนะคะ คืออย่างนี้นะคะ ที่เมื่อวานที่คลิปตัดไปนะคะ ก็คือจะเป็นถามว่ารักษาจันทร์สว่างแล้ว วันไหนเราจะลงบำรุงได้ ลงตัวบำรุงได้ แล้วจันทร์สว่างเรามีตัวบำรุงตัวไหนบ้าง เดี๋ยวแม่ต้อจะมาแบ่งปันค่ะ ก็คือเมื่อวานนี้ ยังไม่จบก็เลยจะมาเล่าเรื่องว่า ตัวบำรุง มาเล่าให้ฟังว่าบำรุงของจันทร์สว่างจะมีหลายตัว อันนี้แพงสุดเริ่มต้นที่แพงสุดคือเป็นชุดเอ็ดล็อก ชุดเอ็ดล็อกประกอบด้วย3ชิ้นนะคะ เอ็ดล็อกนะคะ ชุดนี้แพงสุดของจันทร์สว่าง เป็นตัวบำรุงที่สกัดมาจากสเต็มเซลล์ของพืชนะคะ ล็อกหน้าเด็กเลยค่ะ เมื่อหน้าสวยแล้ว พอใจแล้วปัญหาหมดไปแล้ว นั่นแหละคุณเตรียมพร้อมลงบำรุงเลยนะคะ อันนี้แพงสุดของจันทร์สว่างละค่ะ ก็ไม่ถือกับแพงมากหรอกค่ะ ทีนี้มีอะไรอีก ก็มีคอลลาเจน Q10 นี่คือไม่แพงนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอลลาเจน Q10 สำหรับคนที่ผ่านการผลัดเซลล์มาใหม่ๆเนี่ยค่ะ คือคนที่ผิวแห้งผิวไม่มีน้ำมีนวลเนี่ยเรามาลงคอลลาเจน Q10 ก่อน แล้วหลังจากนั้น ค่อยมาบำรุงตัวอื่นนะคะ อยากให้ลงคอลลาเจน Q10 สำหรับคนผิวที่ต้องการฟื้นฟูเป็นพิเศษนะคะ และอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Skin Repairing Serum นะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำนมบริสุทธิ์ของม้า น้ำนมม้า แล้วตัวนี้ก็เหมือนกันเมื่อผ่านการผลัดเซลล์มาใหม่ๆ อยากให้ลงก่อนสัก1-2เดือนหรือว่า1-2 ขวดก่อน แล้วค่อยไปลงบำรุงตัวอื่นของจันทร์สว่างนะคะสำหรับคนที่ผิวแบบต้องการแบบดูแลเป็นพิเศษนะคะ ค่ะ แล้วตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Face Lift Face Lift จะมีผิวสำหรับผิวแห้งแล้วก็ผิวผสมผิวมันนะคะ มีสองลักษณะผิวนะคะ ใช้ได้ผิวผสมกับผิวมันนี่ใช้ด้วยกันได้ ตัวนี้จะเป็น Face Lift ยกกระชับหน้านะคะ ตัวนี้ยกกระชับหน้า
ก็ดั้งเดิมของเราเลยค่ะตัวนี้ค่ะ แล้วก็ สายเรียกซ้อน แล้วก็จะมีตัวนี้สำหรับคนผิวมัน ผิวมันนี่คือจะเป็นโทนเนอร์องุ่นนะคะ สกัดมาจากเมล็ดองุ่นและมีผงทองคำบริสุทธิ์ คนที่ผิวมันหรือผิวที่ ผิวมันหรือว่าผิวที่แบบไม่ต้องการที่แบบมอยเจอไรเซอร์เยอะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ทำให้หน้าเรามัน แม่ต๊อชอบใช้ตอนเช้าคู่กับชุดไฮโซได้นะคะ ชุดตัวนี้ใช้คู่ไฮโซได้ แล้วก็ เมื่อเราลงตัวบำรุงพวกนี้เสร็จพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ถ้าเราอยาก sleeping mask ต่อก็ sleeping mask เลยนะคะ ก็ตามเลยค่ะ ตามด้วย sleeping mask มาถึงเช้าเลยนะคะค่ะ พอหลังจากนั้น ถามว่า บำรุงไปอีกนานเท่าไหร่
มาผลัดเซลล์ใหม่ มันอยู่ที่ตัวเรา เราจะมีความรู้สึกว่าส่องกระจก อุ้ยฉันนึกจากผลัดเซลล์ ถามว่าผลัดได้บ่อยไหม ผลัดได้บ่อยค่ะ เพราะว่าการผลัดเซลล์ของเราเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าหน้าบางนะคะ มันจะเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาทดแทนเซลล์เก่าที่หลุด เสริมสร้างอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไม่ต้องกลัวเนี่ยดูหน้าแม่ต๊อเป็นตัวอย่าง แม่ต๊อมีความสุขในการผลัดเซลล์ เพราะยิ่งผลัดยิ่งใสยิ่งลอกหน้ายิ่งเด็กนะคะ ก็แม่ต๊อวันนี้เปลี่ยนใจแล้วนะคะ อยากลงพอกสดนะคะ ที่แรกว่าจะต้นเดือนนะคะถึงจะลงเร่งรัดการผลัดเซลล์ด้วยพอกสด วันนี้แม่ต้อจะลงพอกสด2ขวด เพราะหลังจากวันนี้ไปแล้วก็ลงผลัดเซลล์ไปสัก 2-3 รอบเนี่ยจะถึงวันงานแล้วค่ะ วันงานที่บริษัทจันทร์สว่างสำนักงานใหญ่นะคะ วันที่ 14แม่ต้ออยากหน้าเด้งวันนั้นค่ะ ก็เลยจะมาลงพอกสด2ขวดเดี๋ยวมาทำให้ดูนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะลงพอกสดแม่ต้อทำอะไรบ้างแม่ต้อก็จะล้าง cleansing เสร็จแล้วก็ cleansing คือคาร์โบไมด์นะคะ ทุกครั้งเป็นการล้างหน้าขั้นตอนที่1แล้ววันนี้แม่ต้อจะมาลงสบู่ก้อนกลม สบู่สมุนไพรก้อนกลมสำหรับผิวมันผิวมีสิว ผิวที่มีสิวสิ่งที่อุดตันรูขุมขนเยอะๆเพราะว่าแม่ต้อดูว่าวันนี้อากาศร้อนมากๆแม่ต้อก็เลยมาใช้สบู่ก้อนกลมสบู่ก้อนกลมนะคะ สมุนไพรก้อนกลมใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ใช้ได้ค่ะเป็นสมุนไพรผู้ชายก็ใช้ดีนะคะ เพราะว่าผู้ชายก็หน้ามันนะคะนี้ ท้าพิสูจน์เลยว่าเอาไปใช้ลองดูนะคะ แล้วก็แม่ต้อก็จะพอกหน้าด้วยโคลนขาวเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นโคลนขาวเสร็จแล้วแม่ต้อก็จะไปล้างหน้าแล้วก็โอโซนให้รูขุมขนเปิด จากนั้นก็ปูสำลีแล้วก็จะหยอดพอกสดนะคะ วันนี้ก็ไปเร็วนะคะ ไปเร็วหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีลูกค้ามาลงหน้าแล้วค่ะ ก็ต้องรีบๆเมื่อกี้ก็ยังมีสายเรียกซ้อนเข้ามา ต้องขอ ขอบคุณนะคะ ที่มาเสียสละเวลามานั่งฟังแม่ต้อพูดนะคะแบ่งปันกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาแม่ต้อจะมาอัปเดตตอนที่ลงพอกสดแล้วหน้าแดงยังไง แดงแบบไหน แดงชมพูแดงจะเอาแบบไหนกำกับอาการอยู่ที่ตัวแม่ต้อจะกำกับเอง คือลอก ตึงสากใสลอกแบบ ลึกนิดนึงลอกแบบตื้นๆได้หมดค่ะ นะคะเอายังไงก็ ฝากติดตามแม่ต๊อด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ